เอาละครับผมก็ วันนี้มาเปิดการ์ด World Best อีกแล้ว ช่วงนี้ก็เปิดการ์ด World Best เป็นว่าเล่นเลย มาจากแลกเชลเหมือนเดิมนั่นเอง
ว่าฉันไม่ควร
ทุกคนอาจจะสงสัยว่า
ที่จะ
เอ้ย
รัก
ทำไมเล่น rank ไปเพื่ออะไรยังไง top สิบได้แค่ World Best
ไป
เออทำไมเมื่อไหร่เขาจะเปลี่ยนเนาะเป็น World Legend
เข้าใจ
เพราะว่าการ์ด World Best นี่หาง่ายมาก อีกอย่างราคามันค่อนข้างถูกเยอะแล้วอะ
ความรัก
เนาะ
ของเรา
ก็อยากให้เขาเปลี่ยนกันนะ
ไม่จบ
โอเค อันนี้ก็เป็นไอดีของน้องวรเชษฐ์นะครับผม
และฉันคงไม่อาจ
ไปกันเลยฮะ ใบนี้
จะฉุดจะรั้งและดึงเธอไว้ยังไงก็คงไม่อยู่
โรนัลโดแน่นอน ไปครับ
แต่สิ่งสุดท้ายที่อยากให้รู้สิ่งเดียวที่ฉัน
โรนันวิก โรนันวิกมาครับผม โอ้โห
เก็บรักฉันไว้ในใจเธอ
อิบราฮิมาโดฮิอะไรวะ
ก่อน
ฮิโมโดครับผม
ฉันยังไม่พร้อมจะเริ่ม
โอ้โห โรนันวิกมา ถือว่า โอเคไหมแลกเชลสองร้อย
ฉันไว้
อันนี้ก็เป็นไอดีของน้องวรเชษฐ์นะครับผมยังไงก็ขอบคุณมากๆที่ให้มาเปิดกันนะฮะ ไงใครยังไม่กดอ่า follow ฝากกด follow นะครับผม ใครยังไม่ sub ฝาก sub ด้วยนะครับผม ใครอยากดูสดๆก็ใน Twitch ที วี ฮะ ใครอยากดูผมเล่น rank นะครับผมก็ใน Twitch ที วี นะครับผม
รักฉันไว้ใจเธอก่อน
ของจริง โรนันวิกครับผม โรนันวิก โอเค อิบราฮิโมวิชนะ เทพเจ้าของเรา
ยังไม่พร้อมจะเอา
ก็ ก็พันแปดร้อย เอ็ม อ่ะ สองร้อยบาทได้พันแปดร้อยก็ได้อยู่ <laughs> ไปแล้วฮะ โมมากไปแล้ว ไปแล้วครับผม
วันใดที่ใจเธออ่อน
บ๊ายบาย
ล้า ได้โปรด